กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะด้วยสารสกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลูคาวและก็เกอร์ซิตินนะคะที่จะไปดูแลลึกถึงเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหนึ่งกล่องหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคาโปรอยู่ที่กล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยนะคุณผู้ชมค่ะไม่เคยเปลี่ยนเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค เฟิร์น วรรณภานะคะหรือเฟิร์นเมจิกสกินใช่ไหมลัน เข้าไปเยี่ยมแอนนาที่เรือนจำนะคะคุณผู้ชมค่ะเฟิร์นเมจิกสกินนี่เขาก็จะซี้กับแอนนานะคะบรรยากาศในการเข้าเยี่ยมแอนนาซึ่งต้องลงทะเบียนก่อนเห็นว่าก่อนหน้านี้โบกัสอะไรก็ลงไปไปลงทะเบียนแล้วก็ได้เข้าเยี่ยมเรียบร้อยแล้วแอนนาใช้โปรไฟล์นางแบบโลกนะคะในการจัดประกวดในเรือนจำนะคะอ่าบรรยากาศแล้วมีภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมลูก ไม่มีเหรออ๋อเหรอนะคะเข้าไปเยี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะโดยเฟิร์นเล่าให้ฟังว่าไปเยี่ยมแอนนาหลังจากอยู่เรือนจำมาสามอาทิตย์นะคะแอนนาบอกเขียนจดหมายมาหาเลยจะไปเยี่ยมนะคะไปเยี่ยมแอนนาเสร็จแล้วก็เซอร์ไพรส์มากทรงผมปอยหวานนะคะแต่งหน้าฉ่ำมากเอ้าแต่งหน้าด้วย <laughs> เป็นนางแบบอะเนาะนางแบบเมื่อเราอยู่ในเรือนจำเราก็ต้องสวยนะคะเพราะว่าเป็นดาวนะคะเออนะคะแอนนาก็บอกว่าขอบคุณคุณแม่ที่ไม่ทิ้งหนูนะคะหนูได้รับเงินนะคะรับข้าวจากคุณแม่ทุกวันฝากขอบคุณด้วยนะคะตอนนี้หนูปรับตัวได้แล้วเพราะแอนนาตอนนี้นี่นะคะ มีแต่คนอยากจะทำความรู้จักนะคะเพราะว่าเธอเป็นเซเลบนะคะเธอเป็นผู้ต้องขังแบรนด์เนมนะคะ อ่าและจะรีบออกไปชดชดใช้ให้กับผู้เสียหายก็คงจะอีกนานนะคะเพราะติดอย่างต่ำๆเนี่ยนะคะขี้หมูขี้หมาก็ห้า ห้าปีนะคะดิฉันว่าน่าจะประมาณห้าปีนะคะ วันนี้เฟิร์นก็ซื้อของมาให้แอนนาทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพื่อให้แอนนาเนี่ยครับแบ่งกับผู้ต้องหาในเรือนจำคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะอืมนะคะ อ่ะมากันต่อเลยนะครับน้องพลอยนะคะน้องพลอยภรรยาของบอสกันนะคะโดนคดีหรือไม่ทนายบอสอ่าทนายบอสเหรอ ทนายบอสเหรอ บอสพลอยเหรอ บอสพอลตอบแล้วนะคะล่าสุดวันนี้นะคะในรายการโหนกระแสมีการเชิญแขกรับเชิญอย่างคุณกบไมโครคุณลูกตาลนะคะอดีตเครือข่ายนะคะเพื่อร่วมพูดคุยนะคะในช่วงหนึ่งนะคะของรายการพี่หนุ่มกรรชัยได้โฟนอินทนายความของบอสพอลนะคะเพื่อสอบถามถึงกรณีที่จะฟ้องร้องแม่ข่ายอ่าคือเขาไม่ทิ้งกันนะคะเอาไปทั้งหมดนะคะทนายความของบอสพอลบอกว่าจะมีการฟ้องในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนถ้าเราโดนเขาก็ต้องโดนด้วยครับ จุกนะคะ จุกนะคะ นอกจากจะมีการฟ้องร้องนะคะของผู้ที่แบบว่า เป็นแม่ข่ายเนี่ยนะคะ ในส่วนของน้องพลอยนะคะภรรยาของบอสกันนะคะทางด้านทนายได้ตอบว่าคุณพลอยไม่มีข้อมูลถ้าในระบบก็แล้วแต่ ดี เอส ไอ ท่านจะดำเนินคดีหรือไม่ก็ มันมีตั้งแสนกว่าคนนะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะอืมนะคะ อีกหนึ่งข่าวแล้วกันเนาะข่าวนี้แล้วกันนะรันเนาะ แต้วณฐพรหลังจากตอนนี้นะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเลยนะคะเพราะว่าเจอคดีที่อัจฉริยะไปร้องเรียนด้วยเช่นเดียวกันเห็นว่าจะฟ้องด้วยนะคะ ก็มีสองดีเจชื่อดังก็คือต้นหอมนะคะแล้วก็น้องมะตูมนะคะหนึ่งในนั้นก็มีนางเอกชื่อแต้วณฐพรด้วยซึ่งก่อนหน้าจะแต้วเนี่ยก็จะมีปูปยาซึ่งปูปยาเนี่ยไหวตัวไปก่อน <laughs> หนีไปก็ไม่ได้หนีนะคะน้องปูว่ามันแปลกๆน้องปูเขาก็เลยไม่ไหวค่ะน้องปูเขาก็เลยไม่เอาด้วยนะคะเขาบอกนับถอยหลังเข้าประตูวิวากันแล้วเชื่อว่างานวันนั้นเนี่ยนักข่าวน่าจะไปกันเยอะนะ ก็คงจะถามเรื่องวิวาด้วยแล้วก็ถามเรื่องของคดีความด้วยนะคะเตรียมตัวเข้าประตูวิวาแล้วอีกคนหนึ่งสำหรับแต้วณฐพรที่ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจนะคะไฮโซในนะคะขอแต่งงานช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและมีการเผยฤกษ์แต่งว่านะคะจะเป็นเดือนมกราคมปีหน้านั่นเองนะคะ ล่าสุดนะคะเจ้าสาวก็ออกมาอัปเดตถึงความคืบหน้าโดยการโพสต์ภาพ อินสตาแกรม ส่วนตัวนะคะซึ่งเป็นภาพขณะที่เจ้าตัวนี้นะคะไปลองชุดเจ้าสาวแบรนด์ดังนะคะโดยมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีเยอะแยะมากมายนะคะเชื่อว่างานแถลงข่าวงานแต่งนักข่าวจะไปเยอะแบบทวีเท่าทวีคูณจะมีทั้งสายบันเทิงสายเศรษฐกิจและสายอาชญากรรมไปด้วยนะคะเพราะก็ต้องไปอัปเดตเกี่ยวกับกรณีข่าวนะคะที่จะโดนคุณอัจฉริยะนะคะฟ้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไรนะคะเวลาหมดแล้วกับคุณผู้ชมขานะคะฝากไปด้วยสำหรับการดูแลสุขภาพอย่างล้ำลึกและลึกซึ้งนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะตัวนี้มีภูข้าวและก็เคอร์ซิตินนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเราต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อเบอร์เดิมได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก วันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ